เพียงแค่ความแข็งแรงนั้นไม่สามารถบอกได้เลยว่าสัตว์ตัวนั้นอันตรายขนาดไหน เพราะอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญคืออารมณ์และอุปนิสัยของสัตว์เหล่านั้น ไม่ใช่ว่าสัตว์ทุกตัวจะโมโหร้ายหรือมีอารมณ์เกรี้ยวกราดได้ง่ายๆ แต่บางตัวกลับเป็นเช่นนั้น และนี่คือ 10 อันดับสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายที่สุดในโลก อันดับ 10 ควายป่าแอฟริกา สัตว์ป่าแอฟริกันตัวมหึมานี้มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า the Black Death และมันก็มีเหตุผลที่ถูกเรียกแบบนั้น เพราะในแอฟริกาควายป่านับเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มักจะโจมตีศัตรูและทำร้ายจนก่อให้เกิดอันตรายถึงตาย มีนิสัยที่ดุร้ายและคาดเดาไม่ได้ เมื่อถูกก่อกวนหรือถูกโจมตี ควายป่าแอฟริกันมักจะโจมตีกลับ แม้กระทั่งนักล่าตัวใหญ่อย่างสิงโต ควายป่าแอฟริกันนั้นเมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดสูงถึง 6 ฟุตและหนักเป็นตัน อวัยวะหลักที่นับว่าเป็นอาวุธประจำตัวของสัตว์ชนิดนี้ คือเขาที่ใหญ่โตของมัน เมื่อสมาชิกในฝูงหรือลูกๆของมันถูกก่อกวน มันจะจัดการศัตรูเหล่านั้นด้วยเขาขนาดใหญ่ เพราะงั้นการโจมตีของสัตว์ขนาดใหญ่อย่างควายแอฟริกันนั้น สามารถก่อให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียว อันดับ 9 แรดดำ เราขอเตือนว่าอย่าได้ไปหลงกลกับภาพลักษณ์นิ่งๆของแรดดำเป็นอันขาด แรดดำก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีพฤติกรรมแบบที่เราคาดเดาไม่ได้ มันมีร่างกายขนาดมหึมา เขาอันใหญ่โต และสามารถวิ่งได้เร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะงั้นมันจึงกลายเป็นสัตว์อันตรายที่คุณไม่ควรจะไปยุ่งด้วย แรดดำมีสายตาที่ไม่ดี และนั่นจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มันมีนิสัยดุร้าย และพร้อมจะโจมตีสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่มันคิดว่าอาจจะเป็นภัยคุกคามกับมัน อันดับ 8 ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปนั้นนับเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในแอฟริกาเลยก็ว่าได้ เพราะพวกมันทั้งหวงอาณาเขต แถมยังมีอุปนิสัยดุร้ายและฉุนเฉียวเป็นอย่างมาก เป็นที่รู้กันดีว่าพวกมันชอบที่จะโจมตีและไล่กวดเรือที่แล่นอยู่ในแม่น้ำ และฮิปโปยังสามารถโจมตีได้ทั้งเสือและจระเข้จนล่าถอยไปได้เมื่อมันรู้สึกว่ามันถูกคุกคาม ฮิปโปนั้นนับเป็นสัตว์ที่อ้าปากได้กว้างที่สุดในโลก และยังเป็นสัตว์ที่มีแรงกัดของกรามมากที่สุดในโลกด้วย โดยเฉพาะเมื่อพวกมันตัวโตเต็มวัย ฮิปโปนับเป็นสัตว์ที่อันตรายต่อสัตว์ชนิดอื่นๆในแอฟริกา พวกมันไล่ล่าแม้กระทั่งมนุษย์อย่างเรา โดยมันสามารถเคลื่อนไหวในน้ำได้ไวถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 7 นกแคสโซแวรี มันคือนกที่อันตรายที่สุดในโลก เมื่อเทียบกันแล้ว นกแคสโซแวรีมีขนาดที่ใหญ่มาก นับว่าเกือบจะใหญ่ที่สุดในโลก เป็นรองแค่นกกระจอกเทศเท่านั้น อย่างไรก็ตามนกแคสโซแวรีนั้นมีอัตราการโจมตีรุนแรงจนถึงแก่ชีวิต มันเป็นนกที่มีขาแข็งแกร่ง และสามารถที่จะกระโดดถีบได้ด้วยกรงเล็บที่แหลมคมอย่างรุนแรง ในระดับที่ทำให้กระดูกมนุษย์หักได้ แถมมันยังวิ่งเร็วได้ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 6 วูล์ฟเวอรีน วูล์ฟเวอรีนนั้นมีน้ำหนักอยู่ที่ราว 10-25 กิโลกรัม เทียบเท่ากับสุนัขบ้านขนาดกลาง แต่มันกลับมีอุปนิสัยที่ดุร้ายเป็นอย่างมาก และแทบไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถต่อกรกับสัตว์ใหญ่ๆ อย่างหมีหรือหมาป่าได้ เมื่อเทียบกับขนาดตัวที่เล็กกว่าของมัน แต่ถึงแม้วูล์ฟเวอรีนจะมีขนาดตัวที่เล็ก แต่มันกลับมีฟันขนาดใหญ่ และมีกรามที่ทรงพลัง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่มันสามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันได้ง่ายๆ เช่นกวางมูส อันดับ 5 แทสเมเนียน เดวิล แทสมาเนียน เดวิล เป็นสัตว์ที่พบได้เพียงที่เดียวในโลก คือเกาะแทสมาเนีย ในทวีปออสเตรเลีย ชื่อเดวิลนั้นมาจากพฤติกรรมที่แสนดุร้ายของมัน เมื่อถูกจู่โจม พวกมันจะขู่อีกฝ่ายด้วยการแยกเขี้ยว และส่งเสียงร้องดังๆ ไม่เพียงเท่านั้น แทสมาเนียน เดวิล ยังป้องกันการโจมตีของศัตรู ด้วยการปล่อยกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ เพื่อจะกำจัดอันตรายออกไป แทสมาเนียน เดวิล ไม่ทำร้ายมนุษย์ก่อน แต่หากมันถูกโจมตีแล้วล่ะก็ มันก็จะไม่ลังเลที่จะป้องกันตนเองตามสัญชาตญาณของสัตว์ดุร้าย ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่มีกรามขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับขนาดตัว อันดับ 4 หมีหมา เมื่อพูดถึงขนาดแล้วหมีหมานับเป็นหมีขนาดเล็กที่สุดในตระกูลหมี แต่ว่ามันกลับมีอุปนิสัยที่ดุร้ายที่สุด พวกมันเป็นสัตว์ที่โมโหร้ายได้ง่ายมากๆ แถมยังสามารถโจมตีได้ โดยไม่ต้องมีที่มาที่ไป แม้ว่าสัตว์ชนิดนั้นจะไม่ใช่ศัตรูของมันก็ตาม และถึงมันจะมีขนาดเล็ก แต่หมีหมากลับมีกรามที่ทรงพลัง มีฟันอันแหลมคม และมีกรงเล็บที่ยาว นับเป็นสัตว์ที่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต อันดับ 3 จระเข้น้ำเค็ม จระเข้น้ำเค็มจัดว่าเป็นสายพันธุ์จระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โตเต็มที่ได้ถึง 4-5 เมตร และมีน้ำหนักราวๆ 1 ตัน จระเข้น้ำเค็มถูกบันทึกให้เป็นสัตว์ที่มีพลังของการกัดของกรามได้อย่างรุนแรงมากที่สุดในโลก โดยมีแรงมากถึง 1,700 ปอนด์ และสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ยังเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความดุร้าย ว่ากันว่าจระเข้น้ำเค็มเป็นสายพันธุ์จระเข้ที่ดุร้ายที่สุดในโลก ความดุร้ายของพวกมันจะทวีขึ้นในฤดูผสมพันธุ์ หางอันใหญ่โตและกรามอันทรงพลังนับเป็นอาวุธหลักของจระเข้น้ำเค็ม พวกมันไม่กลัวที่จะโจมตีสัตว์ตัวใหญ่ๆ อย่างสิงโตหรือกระบือ และสามารถโจมตีสัตว์ที่โดยปกติไม่ใช่อาหารได้ เช่นมนุษย์เป็นต้น เพราะสาเหตุนี้เอง จระเข้น้ำเค็มจึงกลายเป็นสัตว์ที่จัดว่าอันตรายที่สุดในโลก อันดับ 2 งูแบล็คแมมบ้า แบล็คแมมบ้าเป็นสัตว์ที่หลายๆคนคงรู้จักกันดี เพราะมันเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากชนิดหนึ่ง และยังมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก แบล็คแมมบ้าสามารถเคลื่อนที่หรือเลื้อยได้ไวถึง 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถูกจัดให้เป็นงูที่เร็วที่สุดในโลก พิษของมันนั้นร้ายแรงในระดับที่สามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้ในเวลาสั้นๆ โดยการกัดครั้งหนึ่งจะปล่อยพิษออกมาประมาณ 100-250 มิลลิกรัม ซึ่งมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ผู้ที่ถูกกัดจะเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวในเวลาเพียง 20 นาที แบล็กแมมบ้าจะไม่โจมตีก่อน หากไม่ถูกสิ่งเร้าหรือถูกยั่วยุให้โกรธ แต่เมื่อมันรู้สึกได้ถึงการคุกคาม ไม่ว่าจากสัตว์ด้วยกันหรือจากมนุษย์ก็ตามแต่ มันจะกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและกัดศัตรูซ้ำๆได้ทันที และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้การรักษาพิษจากแบล็กแมมบ้าเป็นไปได้อย่างยากลำบาก อันดับ 1 หมูป่า เชื่อว่าผู้ที่มีโอกาสได้พบเห็นหมูป่าอาจจะบอกว่าพวกมันไม่ใช่สัตว์ที่น่าจะเป็นอันตรายได้ ทว่าตามปกติแล้ว หมูป่าเป็นสัตว์ที่ขี้หงุดหงิดและมีอารมณ์ร้าย เมื่อโตเต็มที่พวกมันจะมีน้ำหนักถึง 59-90 กิโลกรัม แถมยังมีเขี้ยวยาวและแหลมคมที่เอาไว้ป้องกันตัวด้วย และเขี้ยวแหลมคมนี้เองที่กลายเป็นอาวุธหลักของหมูป่าที่เอาไว้โจมตีสัตว์ด้วยการพุ่งชนด้วยเขี้ยวที่ยาวโง้งออกมา และด้วยเขี้ยวที่แหลมคมกับน้ำหนักตัวของมันนั้น การโจมตีของหมูป่าจึงทำให้เกิดการบาดเจ็บอย่างรุนแรง หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิต และนี่คือ 10 อันดับของสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายที่สุดในโลก ซึ่งบางชนิดอาจเป็นสัตว์ที่ใครหลายๆคนคาดไม่ถึง ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูไม่มีพิษมีภัย จนเหมือนจะเป็นสัตว์ธรรมดาแต่กลับไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราขอเตือนว่าอย่าไปเข้าใกล้เลยจะดีที่สุด